ຄອບຄົວອັກຄະໄຊ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບພໍ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າ ຄຳມູນ ອັກຄະໄຊ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມ ເພີ່ມເຕີມກໍມາຫານາງໂຮມທ່ານຜູ້ຊົມ ມີຂອງຕ້ອນຊິມາຕ້ອນນາງໂຮມເດີ້ ເບິ່ງນຳກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ວ່າມີຫຍັງ <laughs> ໃຫ້ອັນຄຣີເອເຕີມືໃໝ່ ມີຂອງຝາກ ຂອງຝາກໃຫ້ນາງໂຮມທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ນີ້ <laughs> ຊິໃຫ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນນັ້ນຖ່າຍຄລິບແລ້ວໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງພຸ້ນຢູ່ສວນພຸ້ນແຫຼະ ເຊື່ອງໄວ້ທາງຫຼັງ ຢ້ານເພິ່ນເຫັນ. ວ້າຍ ຍາຍເຕ້ຍ ຍາຍເຕ້ຍເອົາງອມໆ ແຕ່ເດິກໆພຸ້ນນະທ່ານຜູ້ຊົມ ເບິ່ງແມ່ພຸ້ນ ປຸ້ຍ ສະຫຼັດງາມນະ ເບິ່ງແມ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ສະຫຼັດງາມນາງໂຮມ ຄຣີເອເຕີມືໃໝ່ ໂອ້ ເທີ ຂີ້ເຫຼັກ ງາມແທ້ງາມວ່າ ປິດການຂາຍວ່າຊັ້ນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
ມື້ໃດກໍປິດການຂາຍແຕ່
ອໍເດີ ອໍເດີລັວໆ.
ບາດນີ້ປິດການຂາຍແລ້ວຍັງບໍ່ນັ້ນເດ້ຫ
ວະ
ອ້າຍແມ່ຄ້າກໍ
ຍັງຄຸມຕິກໆ ວ່າຕິ
ໂທມາຕິກໆ ໂອ້ຍ ບໍ່
ຂີ້ເຫຼັກແລ້ວເນາະ ດຽວນີ້ເຮັງຂະໜາດເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ເຮັງ
ເຮັງຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ນາງໂຮມນະ ເຮັງແທ້ເຮັງວ່າ.
ບໍ່ໃຫ້ເຮັງຈັ່ງໃດ ຫົວຜັກກັບຫົວຂາວໆ ໃຫຍ່ໆ ຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອີ ເບິ່ງພຸ້ນນະ ຜັກງາມ.
ຜັກງາມ.
ໂຮມ ມີຂອງຕ້ອນ.
ເອີ <laughs>
ຂອງຕ້ອນມາໃຫ້
ເດ້ໆ ຂອງເຮົາອະນະ.
<laughs> ເອີ
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈ
ປິ່ນໄດ້ ເດີ ປິ່ນໄດ້ໄດ໋.
ເອີ
ເອີ ປິ່ນໄດ້
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແນວຂາຕັ້ງກ້ອງແລ້ວ.
ຝາກ FC ແດ່ເດີ ຄຣີເອເຕີມືໃໝ່ ເອີ ຝາກໄວ້ໃນອ້ອມອົກອ້ອມໃຈ FC ທຸກໆທ່ານ ຊ່ວຍກົດໄລກົດແຊ. ເອີ ເພິ່ນນັ້ນກຳລັງໃໝ່ໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄົນກໍນິຍົມໄດ໋.
ເອົາໄວ້ກ່ອນ ຕັດຜັກຂາຍກ່ອນ
ຕັດຜັກກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເຂົາຍັງວ່າ ບໍ່ພໍຊິໄດ້ສັ່ງນີ້ລະບໍ່
ນະ
ບໍ່ພໍຊິໄດ້ສັ່ງວ່າຂາຕັ້ງກ້ອງກະ ມັນບໍ່ຮອດ ບໍ່ມີເວລາອອກໄປນອກເລີຍນີ້ນະຕຸ.
ເອີ
ອອກໄປເອົາຫັ້ນເອົານີ້ນະ ທ່ຽວໄປ
ໄດ້ໃສ່ຊິງເອົາໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດ້ <laughs> ຂາກ້ອງນາງໂຮມ.
ຂາຕັ້ງກ້ອງ.
ອູ້ ພິລຶກຫຼາຍ ມື້ນີ້ເອົາອອກຈັກໝື່ນນີ້?
ມື້ນີ້ 30 ໝື່ນ.
ປາດໂທ້ 30 ໝື່ນ.
ມື້ນີ້ນະ 30 ໝື່ນນະ. ຜັກໃຫຍ່ນຳບໍ່ທັນ.
ວະ เออ
แต่ละมื้อหั่นน่ะ อัน 3 มื้อผ่านมาหั่นแหละ มื้อละ 40 หมื่น
เขาให้หมื่นเท่าใดเดี๋ยวนี้
เอ้า 120,000 เด้ตู้
โอ้ ยังได้ดีอยู่ซั่นน่ะ มันก็ไคก่อนฮ่องเต้ตั๊ว
เออ ตอนนั้นตู้บ่แจ้งมาบอกหั่นน่ะ เฮากับอันปล่อยผ่านไปก่อน ผู้ใดผู้ใดหั่นน่ะ
<laughs>
แล้วมันมื้อต่อมาบัดนี้ตู้
เออ
วุ่นวันวุ่นวันบัดนี้นะ
เออ
เออ
คักบ่บัดนี้
คักบ่ว่า อยากได้เป็นซาว อยากได้ผู้นั้นแต่ละคนหั่นนะ
เออ
แต่ว่าปันให้ผู้ละ 5 ผู้ละ 10
<laughs>
กำหนดได้แต่ส่ำนี้วะ
เออ เฮงได้เนาะ เฮงได้เนาะ
เออ บ่ให้เขาสะออน อยากเอาไปขายเด้
งามบ่งามเนาะ
งาม
งามแท้งามว่า
ราคา 300,000 ฮะ
เออ
แฮงเต็กนะ อันนี้มันบ่หนาวแล้วนี่นะ
เบี้ยสลัดกะโจนใหญ่เอาซื่อๆ
เออ
บงบ่ได้แล้วส่ำนั่นแหละ เบิ่งมิ
หนานพอเลยเด้
เออ
หนานเพิ่นน่ะตัดเอาแต่หกหนานเด้ซะนะ
นะ
เออ แค่เพิ่นตัดตื้มมันเจ็ดหนานก็สิได้บงแล้วอยู่นี่นะ
เออ
ก็ยังเหลือประมาณหนานหนึ่งนี่นะ บัดนี้ขนาดบงใส่มันมีแต่หกหนาน โอ้ย ว่า 150,000 แล้วเสียดายจ้อยๆ เลยเนาะ <laughs> 150,000 ได้หนานหนึ่งเงิน 8-9 หมื่นเพิ่นว่า
ตัดแล้วก็คว่ำไปสิ หลังจากนั้นก็สีดน้ำใส่ได้ผสม ล้างยางมันนี่นะ นี่มันมียาง
จังได๋ล้างให้เบิ่งนี่นะ
แล้วก็ได้ล้างได้นี่ ตัดแบบนี้นะ
เออ สิล้าง
ตอนเช้านี่ออกจักหมื่นโฮม
ตอนเช้า 30,000
ตอนเช้า 30,000
โอ้ย
ตอนแลงนางเมาอีกฮะเนาะ
เออ
ตอนแลงโซนลุ่มพุ้นได้ฮะเนาะ
ตอนแลงว่าสิไปเอาโซนลุ่ม
เออ พี่เล็กเบิ่งอัน เฒ่ากี้กำลังอัน ใส่ฝุ่นผักหนอกท่านผู้ชม ผักหนอกอะไรจักมื้อเลยฮะกี้ใส่ฝุ่นนะ
สิได้ฮิตบ่
วะ เออ นี่ นี่วิธีล้าง
ขาวไปนี่ละบ่
เออ แปดแหละ
แฮงขาวแฮงงามบัดนี้
เออ นี่ อันนี้
หลายแนวหลายพันธุ์ใช่ได้ อันแนวพันธุ์นี่ก็ย้อมแมวขนาด
<laughs>
อันห้าคนน่ะซื้อไปปลูกบ่คือกัน
วะ
เออ
เออ
สิเป็นความโชคดีของเฮาบ่ หรือสิเป็นความโชคหยังของเพิ่นก็บ่ฮู้
จังว่าใส่ได้อันงามเนาะ
เออ อันผู้เพิ่นเอาไปหั้นนะ หัวสั้นๆ เตี้ยๆ และใบน้อยๆ
เออ
อันสามสี่คนหั้นนะ
แต่ว่าก็กาเดียวแม่นบ่
เออ กาอันเดียวกัน เอ้า บัดนี้บัดอันตกมาเป็นสวนเฮาบัดนี้เพิ่นว่า ของเจ้าคือหัวใหญ่แท้แนวใด อ้าว ก็แนวเดียวกันนะตัว แนวเดียวกันเฮาว่า
คนผู้มันสิเฮงเนาะ <laughs> เฮงหมดทุกอย่าง อู้ ออเดอร์กันรัวๆ ท่านผู้ชมเอ้ย ตัดก็ฮอดบ่ทัน
แค่สิเว้าแล้วก็ฟาดเคราะห์รถล้มหั้นเนาะ
<laughs> เออ นี่หลังจากล้างแล้วท่านผู้ชม กันแนวนี้แหละ งาม
ฟาดเคราะห์รถล้มมันละกลับมาบัดนี้ โอ้ เฮงจักหม่อง
<laughs>
หัวขาวๆ งามๆ จ้ะ ตาสะออนเลยเนาะ
แม่น
ผู้เอาไปก็ โอ้ย เอาไป 10 หมื่น พันว่าเอา 15 ได้บ่
เออ
เอา 20 ได้บ่
เขายังต่ออยู่ติ
โอ้ย อย่าเว้าจังซั่น เฮาเว้าปันให้ผู้อื่นขายนำแน่วะ
ตัดเองว่าติ บ่ได้จ้างเขาเจ้าติ
จ้างกะอันนั้นตู้เอ้ย เพิ่นมาซ่อยมื้อหนึ่ง
วะ
แล้วเขาคือว่าแหละ เขาเจ้ากะเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนคือเดียวเนาะ
เออ
เขาก็ไปขายผักเขาบาดนี้
เออ
โอ้ย สองผัวเมียนำ
<laughs>
12 โมง มื้อใดหะนะ
จนสิเป็นวิน
โอ้ย 12 โมงหา 6 โมงครึ่ง บ่ได้พักเลยแหล้ว
โอ้โธ่
เจ้าแล้ว เอ้า บ่เจ้าจังได๋บัดนี้
น่าจะไปครับ ใบปริญญาจบละ ว่าสมควรละทีนี้
<laughs> บ่เคยตัดมื้อละ 40 หมื่นก็ตัด 40 หมื่น ป้า
เออ
ว่ามื้อสามมื้อเลียนเลยตู้
เออ
และมื้อนี้ละผักใหญ่นำบ่ทัน แล้วขอนำอ้ายนำเอื้อยก่อนว่า ผักเฮาสิบ่ได้น้ำหนัก เฮาเว้า เฮาสิฮับ
แม่นแหละ เฮา
ออเดอร์จัก 30 หมื่น พอผู้ละ 50,000
เออ
ไผอยากได้หลายก็สุด <laughs> แต่ใจสิอยากให้แหละ
ม่วนเด้เนาะ ตัดผักได้ราคาดีก็ม่วนเด้เนาะ
อ้าว แล้วผัดมันผักอันนี้บ่ได้เมื่อย บ่ได้ทก บ่ได้ทืนคือผักอันอื่นเด้ มันบ่เมื่อยได้ เฮาเว้านะ แล้วผัดราคาผัดคือว่าสูงกว่าแต่ละผัก
จังหวะ
บ่แม่น อันฮ่องเต้กาดนานี่หมื่นเท่าใดบุ
50
หะดิ
กาดซ้อมก็ 50
หะดิ แล้วก็อันหอมบั่วก็มีแต่โล 10 พัน ก็
แม่น
ก็หมื่นราคาเดียวเนาะ 120,000 เนาะ แค่เขาซื้อ
มีแต่ตุ้มแตงหั่น เออ ตุ้มแตงหั่น คันตัดหนึ่งหั่นได้ 150,000 โฮม
แม่น
คันตัดสามได้ 100,000 120,000 สินะ
แม่น ผักขมก็มีแต่ 50 พัน 40 พันเด้
เออ
แล้วเอาไปเอามาเลย อันนี้ม่วนกว่า
<laughs>
อ้าว ว่าแล้วบ่เมื่อยพร้อม
บ่เมื่อยพร้อม ฟังเอาเด้อ ท่านผู้ชม <laughs> มีแฮง
มันมีแต่ยอเทื่อละครึ่งหมื่นหั่นเด้
เออ
โอ้ย ว่าแม่นหยังคือมาคักแท้ละบัดนี้วะ
มันละม่วนเนาะ
40 หมื่นเท่าไหร่ ร้อย ตลาดกะเอื้อยอ้ายอันคอมเมนต์มา เออ
นี่ แม่ค้ามาเอาฮอดสวนเด้อท่านผู้ชมเด้
แม่ค้าน้อยมา
แม่ค้าน้อยมาถามเอาเลยเด้เนี่ย ความเฮงของคนนะ
เฮงแล้วก็ใส่กับความขยัน
เออ ก็แม่นนั่นแหละเนาะ คันบ่ขยันก็บ่มีแนวขาย
อุ้ย คันบ่ขยัน คันเฮ็ดบ่ท่วงบ่ทันบ่ว่องบ่ไวนี่ก็บ่ได้คือเก่าหั้นแหละตู้เอ้ย ได้เอาใจใส่ตื่นเดิกลุกเช้านี่จ้ะ
<laughs>
เอาจะขายพร้อมเดียวนะ บ่งมื้อละสี่ห้าหนาน บ่เคยบ่งผักมื้อละสี่ห้าหนาน
เออ
แต่เก่ามื้อละสองหนานสามหนานก็ว่าหลายแหละ บ่งผักมื้อเดียว แล้วหกหนาน ໂອ້ຍ ຈັກແມ່ນຄັກເຮົາເວົ້າ.
ຄຸ້ມຂະໜາດເລີຍແມ່ນບໍ່?
ກໍຖືວ່າບໍ່ເມື່ອຍບໍ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ບັງຄັບປານໃດ ແຕ່
ຊ່ວງນັ້ນມັນກໍບໍ່ອັນນັ້ນປານໃດ ບໍ່ແດດປານໃດເນາະ ໂຮມເນາະ ມັນຢາກທີ່ໂຮມໆແດ່.
ແຕ່ເຮົາມີຄວາມຫວັງແລ້ວເຮົາກໍ
ເຈົ້າເອົາເລີຍແມ່ນບໍ່?
ພໍເຈົ້າມີແຮງສູ້ຫັ້ນນະ. ຍ້ອນຄວາມຢາກໄດ້ເນາະ. ບໍ່ເຄີຍບົງຜັກມື້ລະຫ້າຫົກໜານ ໜານບັກຍາວຫັ້ນນະ.
<laughs>
ບ່າຍສອງຜົວເມຍ ເຊົ້າສອງ ພັດຕອນແລງພັດໄດ້ສີ່. ຄັກໆ ເຊົ້າສອງໜານໄດ້ ຕອນແລງໄດ້ສີ່ໜານ.
ໂຊນນັ້ນເອົາອອກໄດ້ຈັກໜານເລີຍຫະ ໂຊນນະ?
ໂຊນນັ້ນບໍ? ໂຊນນັ້ນເອົາອອກອັນ ຈັກໜານແລ້ວວ່າ ເຈັດໜານເຄິ່ງ.
ຫວາ? ຍັງເປັນ
ເຈັດໜານປາຍ.
ບໍ່ແມ່ນຍັງເປັນເຄິ່ງພຸ້ນຫວາຫັ້ນ?
ບໍ່ ຍັງເດ້.
ຍັງໜ້ອຍແມ່ນບໍ່?
ອັນ ໂຊນນັ້ນຫາຍັງ ກໍຍັງຕົວນ້ອຍເນາະ. ກໍຍັງເປັນເຄິ່ງ ແຄ່ນເວົ້າແລ້ວກະ ກໍມັນຕົວນ້ອຍບໍ່ໄດ້ນັບເດ້. ໂຕບ່ອນເຮົາຫຼົກຫຍ້າບ່ອນສຸດລ່າສຸດນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ນັບເດ້. ຍັງຫັ້ນນະ ອັນເຄັນເວົ້າງ່າຍໆແລ້ວຍັງຫົກໜານທາງພຸ້ນຫັ້ນນະ. ໂຕເປັນຕັດລະສອງໜານປາຍ. ຊິໄປຕັດລົງ ໄປຕັດຕອນແລງນີ້ແຫຼະ.
ໄປ ໃຫ້ສົ່ງໃຫ້ແມ່ຄ້າໄດ້ບັດນີ້. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວພຸ້ນ ແມ່ຄ້າກໍຢືນຖ້າຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ມັດເທົ່າໃດນີ້ກໍຕາເອີຍ.
<laughs> ໄດ້ເງິນແລ້ວເດ້ຫັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ແສນປາຍແລ້ວເດ້ຫັ້ນ. ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກໍແມ່ຄ້າເດ້ຫັ້ນ ເຕັມລົດ. ນະ ໄປແລ້ວ. ພິລຶກເນາະ ພິລຶກເນາະ. ບັດນີ້ອັນຄົນຂີ່ລົດ ບໍ່ແມ່ນລົດຂີ່ຄົນບັດນີ້. <laughs> ລົດຂີ່ຄົນບັດນີ້ນະ ຄັກບໍ່ເຈົ້າ? ນີ້ ໄປແລ້ວບັດນີ້ນະ ຈົບຂ່າວ ໄດ້ເງິນໄປຮຽບຮ້ອຍ. ໃສ່ຝຸ່ນ ໃສ່ຝຸ່ນຂີ້ໄກ່ຜັກນອກເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ບົວບົກຫັ້ນແຫຼະ ໄທ FC ທາງຝັ່ງໄທເອີ້ນວ່າເປັນບົວບົກ ຝັ່ງລາວເຮົາເອີ້ນວ່າຜັກນອກ ຜັກນອກ. ເບິ່ງຜັກບົວພຸ້ນນະ ບັກງາມໆ. ເມຍເພິ່ນກະຕັດສະຫຼັດຢູ່ພຸ້ນ. ດຽວໄປເບິ່ງໂຊນລຸ່ມໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນສະເພາະຕຸ່ມແຕງໂຊນລຸ່ມເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕຸ່ມແຕງໂຊນລຸ່ມ. ແລ້ວກະຕົວນີ້ຄືສະຫຼັດລົງໃໝ່ນີ້ນະ.
ก็ยังปกด่างอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ซุมมันเป็นขายแล้วเลยตัวนี้ อันนี้ก็เป็นขายแล้ว เบิ่งความมันงามเนาะ แล้วก็มาล็อกนี้ ล็อกนี้ก็เป็นขายแล้วท่านผู้ชม โอ้ ความมันงามท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดสลัดนี่เฮ็ดง่ายเด้อ บ่ได้อันคุมหยอกคุมยาหยัง เฮ็ดง่าย งามก็งามท่านผู้ชม เบิ่งแหม หัวมันน่ะ เด้ นี่เอาไปแล้ว บัดนี้โซนนี้ท่านผู้ชม โซนนี้กะขายไปหลายเติบแล้วก็ยังหั่นเนาะ ยังหั่น แล้วก็ยังนี่ ก็ถือว่ายังค่อนข้างหลายเด้เนาะ อันนี้คือสรุปสำหรับอันน่ะ สวนผักสลัดนางโฮม เฉพาะช่วงนี้ โอ้ ได้เงินดีท่านผู้ชม สลัดราคาแพง ได้เงินหลาย เพิ่นได้เงินดีได๋ โอ้ พิลึก ว่ามันงามนะ กะสิประมาณนี้แหละเนาะ ขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ช่วยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวเฒ่ากี้นางโฮมในการเฮ็ดการเกษตร แล้วก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิป โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย